แถลงรายละเอียดการจับกุมผู้ต้องหานะครับพร้อมของกลางเกี่ยวกับเรื่อง ลักรถจักรยานยนต์นะครับ คดีโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่เราก็ช่วงนี้ลดน้อยลงไม่ได้มากขึ้นนะครับเพราะตำรวจก็ใช้การป้องกันและปราบปราม ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเพราะว่าใช้ในการสัญจรในการทำมาหากินนะครับเวลาถูกโจรกรรมไปทางท่านผู้กำกับสภ.เมืองก็เน้นการป้องกันนะครับป้องกันให้เจ้าที่ตำรวจออกตรวจตาตำแหน่งที่ จะถูกโจรกรรมง่ายตามตลาดตามห้างตามที่พักอาศัยพวกนี้ก็ป้องกันตลอดรถสถิติรถหายน้อยลงนะครับแต่ก็มีกลุ่มแก๊ง ซึ่งเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ทำการสืบสวนละเอียดเดี๋ยวทางให้ทางท่านรองผู้กำกับสืบนะครับที่เป็นคนพาทีมไปจับกุมได้นะครับ กลุ่มขบวนการพวกนี้เขาจะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับมีกลุ่มนายทุนนะครับเป็นคนสั่งออเดอร์มานะครับกลุ่มโจรกรรมรถจะมีทักษะมีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์กุญแจผีเครื่องไม้เครื่องมือในการงัดรถสตาร์ทรถพวกนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นนักบินมีหน้าที่ลำเลียงกลุ่มที่นำไปจำหน่ายแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนนะครับข้อหาที่จับก็เป็นร่วมกัน ลักทรัพย์ ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะหรือรับของโจรนะครับโทษก็ค่อนข้างจะหนักนะครับก็เป็น street crime เป็นอาชญากรรมทางถนนซึ่งตำรวจก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีเข้ามา ในการสืบสวนนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องการจดจำตำหนิรูปพรรณยานพาหนะรถของตัวเองต้องถ่ายรูปไว้เลขเครื่องเลขคัสซีป้ายอะไรบางคนยังจำทะเบียนรถตัวเองไม่ได้นะครับจดจำแล้วรีบแจ้งมาที่รถหายรีบแจ้งที่191นะครับเราจะมีสายตรวจ3 นาทีถึงที่เกิดเหตุ response time ต้องเร็วนะครับท่านผู้กำกับก็จะส่งสายตรวจไปที่เกิดเหตุเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ลงไปพนักงานสอบสวนก็ลงไปเคสนี้ได้จากการไปถึงที่เกิดเหตุเร็วไปไล่กล้อง CCTV ไปไล่พยานในที่เกิดเหตุแล้วก็ ติดตามตามเส้นทางที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับจนทราบว่าเขาจะเอาไปลักลอบไปที่ริมชายแดนตามแม่น้ำโขงเพื่อจะออกไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับเจ้าที่ตำรวจก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการตรวจสอบแล้วก็จับกุมได้และขยายผลเชื่อว่าแก๊งนี้ทำมาหลายคันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลละเอียดลึกๆก็จะเป็นเพิ่มกล้อง CCTV ทุกจุดนะครับ เป็นเขตปลอดภัยแล้วก็นี่ก็คือเส้นทางที่เขาโจรกรรมเสร็จเขาก็หลบหนีครับหลบหนี ไปตามทางชายแดนจากนี้ไปแถวริมแม่น้ำโขงก็ใช้เวลาไม่นานไม่ถึง ส่วนวิธีการก็หักคอต่อตรง มันจะมีกุญแจผีก็คือเหล็กหกเหลี่ยมก็เห็นไหมฮะ เหล็กหกเหลี่ยมแล้วก็แทงไปที่เบ้ากุญแจแล้วก็ บิดถ้าพี่น้องประชาชนไม่มีล็อกเบสล็อกคลัตช์มันก็หักคอต่อตรงเลย หรือปิดได้สตาร์ทติดเลย
ก็หักคอต่อตรง
มันจะมีพวกนี้จะมีเรียนรู้จาก ในคุกเพราะประวัติของผู้ต้องหานี่ออกจากคุกมาจะไปเรียนรู้วิชาโจรกรรมในคุกจากเพื่อนมาก็เลยโจรกรรมเป็น อยู่ดีจะให้เรามาลักกันเองทำทั้งวันก็ไม่น่าจะเป็นนะฮะพวกนี้มันจะมีวิชาโจร ว่างมีรปภ.เฝ้ามีรั้วรอบขอบชิดไม่งั้นเนี่ย มันนาทีเดียวก็ไปแล้วลงมา แต่ที่มักง่ายสุดคือไปซื้อของแล้วเสียบกุญแจไว้เสียบกุญแจไว้ ถ้ามีประกันภัยประกันไม่จ่ายนะครับถือว่าประมาทอย่างร้ายแรงประมาทเรื่อยๆแรงไม่เข้าเงื่อนไขเขาจะไม่จ่ายเลย เอากุญแจใส่กระเป๋ากางเกงแล้วล็อกคอหรือ ติดตั้งอุปกรณ์การขโมยอะไรเงี้ยนะครับมีวิธีการหลายๆอย่างซึ่งจะให้คนร้ายลักยากขึ้นนะครับ
ท่านครับเราติดตามขยายผลไปจับคนตรงนี้ได้ไงครับ
ตอนจับใช่ไหมครับ
ครับ
ได้จากไปถึงที่เกิดเหตุเร็วท่านรองก็สั่งลูกน้องเพราะเรารู้เส้นทางว่าถ้าหายจากตรงนี้มันจะวิ่งไปทางไหนเนี่ยเราเคยไล่กันมาหลายเคสแล้วจนตำรวจก็ไปภายในไม่ถึง10 นาทีนะครับก็คนร้ายก็กำลังผ่านมาพอดีก็แสดงตัวขอตรวจค้น ก็มีหนีไปคนหนึ่งนะครับหนีคนหนึ่งก็คันนี้หนีไม่ทันนะครับ
เป็นคนในพื้นที่มา
ไอ้น้องคนนี้คนที่นี่นะ
จากทางทะเบียนราษฎร์เป็นคนนอกพื้นที่
น้องคนที่
เป็นคนกู่ทองสารคาม แต่มันบอกมันสตาร์ทไม่ได้เมื่อวานมันถีบเอาไป
อันนี้มันไม่ใช่รถ
ถีบ
รถใหม่ใช่ไหมของสีเหลือง
จากถนนขาดแคลนพัฒนาตรงบิ๊กซีไปถึงนู่นนะ
ก็คือที่หักคอต่อตรงไอ้นี่ถีบเอานะครับสตาร์ทไม่ได้อีกบางอย่างก็ยกขึ้นกระบะ เจ้าของว่าผมล็อกดีแล้วพอแจ้งความแต่คนร้ายยกขึ้นกระบะที่นิคมคำสร้อยมีงานแสดงงานอะไรทุกอย่างคนร้ายลัก ก็ถึงแม้ว่าจะล็อกเอาไม่อยู่นะครับก็ฝากให้เราป้องกันหลายๆอย่าง